สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเก็บคึ่นฉ่าย <laughs> คึ่นฉ่าย หัวเท่าแขนเลยพี่น้อง เบิ่งแหนงมันเด้อ แหนงคึ่นฉ่ายพี่น้อง เอาไปใส่ยำ มีแต่อ่อนๆมึงยอดอ่อนๆ ดูเด้อ เก็บใส่ตะกร้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ หอมหอม จะมีคนตัดแล้วก็มี คนเก็บตัดแล้วก็กองไว้พี่น้องจ้า ดูนะ มีแต่กอใหญ่ๆ คึ่นฉ่ายนอร์เวย์ <laughs> ว่าหน่อยคืออยู่ไทยด้วยค่ะเด้อนี่ ของฝรั่งใหญ่คัก <laughs> ต้นยังใหญ่ <laughs> มึง ดูก่อนนี่ พูดนะ เขาจะเอาไปแพ็คถุงถุงละหัว
หัวเท่าใด
หัว ไม่รู้หัวเท่าไหร่อ่ะ
หัวประมาณยี่สิบบ่ยี่ยี่สิบยี่สิบห้า
เออ ประมาณนั้นล่ะ มันใหญ่มาก
โลวะโล
มันใหญ่มากเลยเนาะ
ไงสิหัวหนึ่งก็ประมาณเกือบ
เกือบโลนะ
ขีดน่ะสองสามขีด
ฮะ อุ้ย
เกือบครึ่งโลอยู่
เนาะ ครึ่งโลอยู่ดอกนี่ มันหนักด้วยเลย อ่อนๆพี่น่ะ เก็บไปกับหอมไป หิวยำ เขาจะกองไว้ กองไว้แบบนี้เขาก็มาเก็บใส่ตะกร้า เออ นมหมกอะไร อันนี้ยังบ่ทันเก็บ กอบอกใหญ่ เนี่ยแบบนี้ เอาไปยำเนาะหน่อยๆ นี่เสียไหม นี่สิไหมพี่น้อง เอาไปยำ ยอดอ่อนๆ นี่จะเก็บอยู่ดอก นี่เห็นไหม อยู่ไทยเขาต้นเท่านี้ล่ะ <laughs> คนเยอะมาก ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็มีคนมาเก็บ สวนคึ่นฉ่าย พี่น้อง แสงคือแปลกๆว่ะ หัวหนึ่งอิ่มเลยเนี่ย ใหญ่เท่าแขนหนึ่งนะใหญ่กว่าแขนหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย มองดู ใหญ่กว่าแขนเขาอีก ไม่รู้เขาไปทำอะไรกันเนาะ ใหญ่ขนาดนี้ สนใจบ่ หอมหอม ฝุ่นคนตัด โอ๊ยโอ๊ย มีคนตัดออกตัดยอดออก นี่เก็บใส่ตะกร้า แล้วเขาจะเอาไปแพ็คใส่ถุงอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาตัวนี้ขึ้นหน่อยแท้ หน่อยโพด นี่ ตะกร้าละสิบตัวเนาะ สวยงามค่ะ
อ่า
รถไถติด
Come in
รถทุกผักติด
เอาไก่ให้มัน
โอ๊ยขึ้นได้ละ
Chicken
ขึ้นได้แล้ว
Lemon you come looking barbecue chicken
Oh,
เอาไหม You want?
รถทุกผัก
yeah.
เอา ชิวไปอย่างนั้นแหละ บ้าเหรอ You can take it.
Maybe you you want you want
Nah, we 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 you want this also?
มีบีบแต่ด้วยขึ้นได้ละ
Maybe you eat that.
No, I don't want. You want also? I give you box first.
Eat.
Okay.
Thank.
Bye bye.
ใช่ต้นหมากสูง ลมหนาวมาแล้ว โอ้ยรอยรถติดนี่เห็นปะ ขี้ตุ่ม ขี้ตุ่มรถติด โจรสลัด <laughs> ถอดชุดออกนี่ เหลือตัวนิดเดียวใส่ไม่กี่ชั้น ห้าชั้นพุ่นน่ะกางเกงจักตัว เกงสี่ตัวป๊าดกว่าจะถอดได้
ขนาดนั้นยังหนาวอยู่
<laughs> หนาวคักหนาวแน่ พี่แค่สามเองกางเกงสอง
ไม่ไม่ไม่อยู่แถวนี้
ตัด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  ตัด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 
ไทยพี่บ่ค่อยซื้อ อันนี้พี่สิซื้อ
ต้นเท่าชา <laughs> ใหญ่โพดเนาะ ใหญ่กระโดด อยู่ไทยต้นเท่านี้ก้อยอืออยู่นี่ ต้นเท่าขา เขาเรียกว่าอะไร เซลลี่
ซาลารี่
ซาลาลี่ <laughs> ซาลาลี่ หรือว่าคึ่นฉ่าย ใช่ไหม บ้านเรา หาบ่มีเด้อกอใหญ่ปะเนี่ย
อันนี้พันธุ์ฝรั่งจริงๆว่าจังซี่
เออ
พันธุ์ฝรั่งจริงๆของแท้
เนี่ย คึ่นฉ่ายฝรั่งพี่น้อง
เบิ่งพันธุ์ไทยเฮามันก็
อืม
ก็น้อย
ของฝรั่งต้องแบบนี้เด้อ ถึงจะเรียกว่าของฝรั่ง ถ้าน้อยๆไม่ใช่ของฝรั่ง <laughs> ใหญ่ทุกอย่างอ่ะ
สมกับชื่อฝรั่ง
เออ อะไรก็ใหญ่ ปลูกอะไรก็ใหญ่หมดนะ เบิ่ง โอ้ย เห็นแล้วบ่กล้ากิน งามโพด งามโพด เอาไปใส่ยำ สุกี้ นี่ ใส่เท่านี้จ้า แล้วก็จัดเสิร์ฟ แปลงนี่ไม่ค่อยงามเลยเนาะ แปลงนี่ไม่ค่อยงามเด้อพี่น้อง เป็นด่างๆไงไม่รู้ ด่างๆ ฮะ ยังก็ ยัง
แหนงมันนี่
แหนงมันติ คือแก่แท้ แหนงมัน เนี่ยบ้านเราต้นเท่านี้แหละเนาะ อยู่ไทยนี่ นี่แหละห้าบาทเนี่ย โอ้ย นี่ห้าบาท บ้านเราห้าบาท <laughs> อันนี้อยู่นี่ กอเดียวยี่สิบ เฮ้ย สิเอาไปกินกะยำเด้อพี่น้อง ยำ แล้วก็สุกี้ร้อนๆ สดน้ำร้อนๆ แต่ในกล่องบ่มืดเนาะ
เออ
ตีโมงหรอคือบ่มืดวะในกล่อง แต่ในจริงอะมืดเด้พี่น้อง สี่โมงแล้วจะได้กลับบ้านแล้วอีกชั่วโมงนึง อีกสี่สิบกว่านาที สามสิบห้านาที มันมืดแล้วด้วยนี่ แต่ว่าในกล่องมันคือสว่างก็บ่หรอ มืดแล้ว ตัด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  ตัดใบออกหน่อยหนึ่ง ก็บอกไง